สวัสดีค่ะ นี่คือที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ ก่อนที่จะไปติดตามความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในประเทศวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่ข่าวด่วนที่เกิดขึ้นที่นครนิวยอร์กของสหรัฐนะคะ มีรายงานว่ามีเหตุการณ์ยิงกันบริเวณภายนอกอาคาร Empire State ที่นครนิวยอร์กค่ะ จนถึงขณะนี้มีรายงานที่ยังไม่ได้รับการยืนยันนะคะว่ามีผู้คนหลายคนถูกยิง และขณะที่ตำรวจได้ยิงมือปืนเสียชีวิตไปนะคะ แต่เรื่องนี้ต้องรอคำยืนยันก่อน โดยขณะนี้ตำรวจกำลังตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยบริเวณรอบๆอาคาร Empire State กันอย่างเข้มงวดนะคะ โดยโฆษกของสำนักงานตำรวจของสหรัฐบอกว่าเหตุการณ์ยิงกันครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาประมาณ 9 โมงเช้าที่นครนิวยอร์กนะคะ และเหตุยิงครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณ ถนน 34 Fifth Avenue นะคะ ซึ่งอยู่บริเวณภายนอกของตึก Empire State ค่ะ และขณะนี้ต้องปิดการจราจรที่อยู่รอบๆบริเวณนั้น ซึ่งเหตุการณ์ยิงกันครั้งนี้ตำรวจบอกว่าในเบื้องต้นไม่เกี่ยวข้องกับการก่อการร้าย เหตุการณ์ยิงครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นเพียง 2 สัปดาห์หลังจากเหตุสังหารหมู่ที่ศาสนสถานซิกนะคะ ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปอย่างน้อย 6 คนที่วิสคอนซินค่ะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็มีเหตุการณ์ยิงหมู่ที่โรงหนังแห่งหนึ่งนะคะ ที่เมืองออโรรารัฐโคโลราโดของสหรัฐที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป 12 คนค่ะ จากการฉายหนังรอบปฐมฤกษ์ของ The Dark Knight Rises สำหรับเหตุการณ์ยิงกันที่นครนิวยอร์กในครั้งนี้นะคะ ต้องติดตามความคืบหน้าและรายละเอียด ถ้าเรามีเหตุการณ์รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ จะนำมาเสนอกันถัดไปค่ะ